สวัสดีครับ วันนี้ก็ <coughs> มีของดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมเช่นเคยนะครับ
องค์นี้คือพระตะกั่วสนิมแดงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเนื้อครูองค์หนึ่งนะครับสำหรับพระเนื้อชินนะครับสำหรับองค์นี้ก็เป็นพระกรุนะครับ เป็นพระกรุนะครับดูนะครับ อันนี้เป็นสนิมแดงทั้งองค์นะครับ ก็เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ อันนี้สนิมแดงขึ้นทั้งองค์เลยนะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีความเก่านะครับ เพื่อนๆดูลักนะครับ ดูลัก ลักนี้ล่อนเกือบจะหมดอยู่แล้ว เหลืออยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ดูลักนะครับ เนี่ยลักแดงความเก่านะครับ เก่าจนลักแดงแจ๊ดเลยนะครับ มีลักขึ้นไปทั่ว ประกอบกับสนิมแดงนะครับ สนิมแดงนะครับ ที่แดงๆนี้ก็คือสนิมแดง เป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับ พระเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ ก็เป็นพระสายใต้นะครับ ลักษณะแบบนี้ ก็โดยทั่วๆไปแล้วเขาก็จะเรียกว่า พระดอนตะลุงนะครับ เป็นพระดอนตะลุงครับ สายเหนียวนะครับ เป็นพระสายเหนียวอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดนะครับ เป็นพระนะครับ เขาเรียกว่าอากรุ เป็นพระดอนตะลุงนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าดอนตะลุงนี่เป็นชื่อวัดหรือว่าเป็นชื่อกรุนะครับ เอาเป็นเรียกว่าพระดอนตะลุงก็แล้วกันนะครับ ก็เนี่ยเพิ่งได้มาแล้วก็ไลฟ์เลยยังไม่ได้ครับ เพียงแต่เจ้าของเขาบอกว่านี่แหละดอนตะลุงพระสายใต้ตะกั่วสนิมแดงนะครับ ก็ไม่ได้ไปถามอะไรเขาเยอะเสียฟอร์ม <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่รู้จักพระอะไรนะครับ เขาเรียกว่าพระดอนตะรุง น่าจะเป็นชื่อกรุหรือชื่อวัดกันแน่ นะครับ เอาไว้เดี๋ยวขอไปเปิด YouTube ดูอีกที <laughs> ว่าเขาเรียกเป็นชื่อกรุหรือเป็นชื่อพระกันแน่นะครับ แต่ว่าอันนี้ ก็ ให้ดูกันก่อน นะครับ ให้ดูกันก่อน นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวขอเวลาอีกหนึ่งเดี๋ยวขอไปเปิดดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้มาต่อกันแล้วกันนะครับมาต่อ
ครับ ผมก็ไปได้ความรู้มาแล้วนะครับ ก็ชมกันต่อเลยนะครับ
ครับก็ดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่าคือ เป็นพระ ที่อยู่บนเพดานโบสถ์วัดดอนตะรุงจังหวัด ราชบุรีนะครับ เป็นพระแก้บนนะครับ แต่ว่ามีความเก่านะครับ อายุก็เป็นร้อยปีนะครับ นี่ นะครับเป็นตะกั่วสนิมแดงนะครับ ก็เป็นพระเก่านะครับพระเก่านะครับเป็นพระแก้บนที่อยู่บนเพดานโบสถ์วัดดอนตะรุงจังหวัดราชบุรีนะครับ เพราะฉะนั้นก็หายสงสัยนะครับ ไม่ใช่เป็นพระสายใต้นะครับเนี่ย เพิ่งไปเปิด YouTube ดูมาเมื่อกี้เนี่ยที่นะครับ ดูแล้วก็มาไล่ต่อเนี่ยครับเพื่อความกระจ่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปพบไปเจอที่ไหนแล้วก็ นะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นพระแก้บนนะครับ เป็นพระแก้บน นะครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากเพดานโบสถ์วัดดอนตะรุงของจังหวัดราชบุรี มีความเก่ามากนะครับ เนื้อพระนี่สนิมแดงทั้งองค์เลยนะครับ อ้าวนี่ก็ให้ดูให้ชมกันนะครับ
กดติดตามนะครับ